ออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุ